สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิ Sirirat Organic Garden วันนี้พี่สิจะพาเพื่อนๆมาทำ สูตรน้ำ ไล่แมลงเหมือนเดิม อันนี้เป็นน้ำหมัก ยาเส้นนะ นี่ น้ำหมักยาเส้น พี่สิริหมักลงไปหนึ่งซองเลยนะ ยาเส้นเนี่ย แล้วนี่เป็นใบ เนียมหูเสือนะ เนียมหูเสือ ไม่รู้ว่าก็เอามาแชร์เนาะนี่ต้นเนียมหูเสือนะ นี่เนียมหูเสือเนี่ยพี่สิริไปถอนออกมา เพราะว่าต้นมันแก่เนาะต้นมันเฒ่าแล้ว คราวนี้ก็ อันยอดยอดแบบนี้ พี่สิริก็จะไปปักชำต่อนะ เอาไปปักชำต่อ เพราะว่า เนียมหูเสือเนี่ย เขาปักชำติด ง่ายนะเพื่อน เพราะว่าถ้าเราเอาไปปักชำเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากงอกออกมา เดี๋ยวจะซูมเพื่อนดูเนาะ นี่มันจะ รากเขาก็จะงอกออกมาตามข้อตาแบบนี้นะ ตามข้อตาแบบนี้ เนี่ย นี่พี่สีจะเอาลงไปปักแบบนี้เลยนะ นี่ ก็ ส่วนที่เป็น เป็นใบเนี่ย ส่วนที่เป็นใบเนาะ เดี๋ยวพี่สีเอาแต่เอาแต่ยอดยอดเนาะไปปัก ไปปักชำต่อ เนี่ย ก็ตัด ตัดใบออกแล้วก็ปักทิ่มไป เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมา ติดง่าย แล้วใบแบบนี้นะ พี่สิริก็จะเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงนะ เพราะว่า ไอ้ใบเนียมหูเสือเนี่ยนะเพื่อนๆเนี่ย มัน มี มีกลิ่นฉุนนะ มันมีกลิ่นฉุน นี้ พี่ก็พี่พี่สิริก็จะเอาไปไล่แมลงเพลี้ย เพราะว่า วันก่อนเพลี้ยที่ อยู่กับต้นพริกเนาะ ก็ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วเพื่อนๆอาการดีขึ้น เนื่องจากเราใช้ น้ำน้ำยา น้ำของยาเส้นเนี่ยนะ เอาไปไปฉีดพ่นนะ ปรากฏว่าเพลี้ยก็ เพลี้ยอ่อนนะ ก็ได้ เกิดการยุบตัวกิ่งแบบนี้ก็ปักชำได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ย เอาไปปักก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาก็งอกออกมานะ เนี่ย ติดง่าย เพราะว่า เป็นไม้ที่ เขาเรียกว่าอวบน้ำอิ่มน้ำเนี่ย จะติดง่าย พี่สีจะเอาใบไป ไล่แมลงเพลี้ย ขยำลงไปกับน้ำยาเส้นนี้แหละ นะ ใครที่ ใครที่บ้านใครที่มีนะ ใบเนียมหูเสือเนี่ย เอาไปขยำ ขยำ ขยำก็ฉีดพ่นรดราดลงไปใน เอ่อ ต้นไม้ได้เลยนะ ไม่ คือไม่เป็น ไม่เป็นพิษต่อเราผู้บริโภคนะ แต่ว่ามันจะไประคาย ระคายผิวของแมลงเพลี้ยเนาะ เขาก็จะอพยพหนีออกไปจากต้นไม้ของเรานะ เนี่ย แล้วเราเอาไปทานได้นะ เป็น เป็นพืชผักที่เราใช้ทานได้นะเนี่ยนะ กินได้ ยอดอ่อนๆ อร่อย กินกับ โอ้โห ถ้ายิ่งแบบเป็นลาบเนาะ ลาบคั่ว ลาบคั่วหมู แล้วก็ป่น ป่นปลา ลาบปลา อู้ แซ่บมากเลยนะ นี่ อร่อย เป็นเหมือนวาซาบินะ รสซ่าๆ เผ็ดๆ อร่อยดี พี่ศรีก็ชอบกินผักพวกนี้แหละ เพราะว่ามันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยขับลมนะ ใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อกินเข้าไปเลยนะ เวลาเป็นกรดไหลย้อนทานข้าวแล้วท้อง ทานลงไปแล้วท้องจะอืด นี่ เอาใบเนียมหูเสือเนี่ยไปแกลมกินกับน้ำพริกหรือไปแกลมกินสักวันหนึ่งอย่างเงี้ย สามสี่ยอดนะ อาการท้องอืดท้องเฟ้อท่านก็จะหายแล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งทานต่อเนื่องกันนะ อันนี้พี่สิริลองมาแล้วนะ ลองมาแล้วกินมาแล้วนะ สุขกายสบายท้องก็เลยเอามาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะ จริงๆพืชเราพืชผักที่เราปลูกเนี่ย เราปลูกแบบพืชผักที่เรากินใบแล้วก็เป็นสมุนไพรเนี่ยมันจะดีมากเลยนะ นะ กินผักเนี่ยแบบเนี้ย กิน กินเป็น เรียกว่ากินผักเป็นยาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงยาเดี๋ยวคลิปไม่ผ่านอีกนะ เพราะว่าพี่ยูนี่ก็นะ ไม่ค่อยจะปกตินะทุกวันเนี่ยเนี่ย อย่างเงี้ย ยอดอ่อนๆแบบเนี้ย อร่อย กินอร่อยนะเพื่อน แซ่บ แซ่บ กินกับลาบ อันนี้ต้นแก่แล้วพี่สีก็เลย ตัดโละออกพื้นที่ เดี๋ยวก็ปลูกใหม่ กิ่งนี้เราก็ทิ่มทิ่มลงไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวก็รากงอกออกมาเต็มไปหมดนะ ได้อีกหลายต้นเยอะแยะ เอาใบมา ฉีดแมลงเพลี้ยอ่ะเดี๋ยวพี่สิริก็จะตัดใบก่อนนะคะ อ่ะเราก็ เลือกเอาแต่ใบเนาะเพื่อน อันนี้เป็นน้ำหมักยาเส้น พี่สิริจะขยำ ลงไปในนี้เลย นี่ ขยำไปกับน้ำหมักยาเส้นเนี่ยใบ เนียมหูเสือเนี่ยนะ ขยำไปเลยไม่ต้องไปหมักเพื่อนๆเพราะว่า แค่สดๆใบสดๆแก่ๆนี่ก็ฉุนมาก นะ รวมกับยาเส้น นี่กลิ่นจะฉุนมาก แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไปกรอง ขยำรวมกัน เนี่ย นะ บางทีภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยมันก็ ใช้ได้ดีมากเลยนะเพื่อน ใน Lazada นะคะเพื่อนใน Lazada มีขายต้นใบ ใบสับเสือกลิ่นฉุนเนาะกลิ่นฉุนของใบสับเสือเนี่ยไล่เพลี้ยแมลงได้นะ เป็น เขาเอามาสกัดเป็น เอ่อน้ำสาร ฉีดพ่นไล่เพลี้ยแล้วขายมีต้นกล้าขายใน Lazada นะ เอ่อต้นต้นสาบเสือนะนี่ใบเนียมหูเสือมันมีสาบเสืออีกอย่างนึง นะแล้วก็กลิ่นมันฉุนมาก แมลงไม่แมลงไม่กินต้นเนี้ย ก็เอาไปฉีดไล่เพลี้ยแมลงได้นะ พี่สิริก็ตอนอยู่ที่บ้านสวนที่ต่างจังหวัดก็ทำนะก็ไปเก็บมาเอามาฉีดเพลี้ยนะ ก็แล้วก็ผสมกับ น้ำ น้ำส้มควันไม้นะ ก็ปรากฏว่าเพลี้ยก็หนี นะเขาไม่ตายนะเพื่อนแต่เขาหนีเพราะว่า มันเหม็นเนี่ย มันเหม็น มันเหม็นแมลงก็ไม่ชอบนะ เนี่ยเนียมหูเสือเนี่ยเพลี้ยยังไม่กินเลย เพลี้ยยังไม่เกาะเลยเพราะว่ามันฉุน นะแต่ว่า หนอนเนาะ หนอนแมงบี้อ่ะหนอนแมงบี้ มันมักกินมันชอบ น้องก็จะมากินชินโจไร กิน ยอดอ่อนๆใบแก่เขาก็ไม่กินนะเนี่ยพี่สิก็ขยำแบบนี้นะ เนี่ยขยำแบบนี้เดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำนั้นเพื่อนนะ อันนี้พี่สิริก็ได้แยกออกมาแล้วนั้นเพื่อน แยก เอ่อ ใบของเนียมหูเสือกับยาเส้นเห็นไหมคะ พี่สิริจะมี กากยาเส้นอยู่เนี่ย กากยาเส้นแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นน้ำที่พี่สิริแยกออกมาแล้วนะ เนี่ย คราวนี้ เราแยกออกมาแบบเนี้ย มันก็ มันก็ยังไม่ ยังไม่ทั้งหมด แต่ถ้าเราจะเอาไปฉีด เอาไปฉีดพ่นเนี่ยนะ เราจะต้องมี ใช้ตัวแกะตัวกรองที่มันถี่กว่านี้นะคะ อันนี้เนี่ย ก็อย่านำไปทิ้งนะ อันนี้เราก็ไปใส่ที่โคนต้นเลย นี่เป็นปุ๋ยได้อีกนะ เป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นตัวที่ป้องกันมด มดเดินในดินด้วย เดี๋ยวพี่สิริก็จะไปใส่ที่โคนต้นพริกนะ ไม่ให้มดมาเดินนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันฉุนนะ มดก็ไม่ชอบ นะ กลิ่นของยาเส้น กลิ่นของ ใบเนียมหูเสือเนี่ยนะคะ มดก็ไม่เดินนะ มดก็ไม่มาเดิน คราวนี้ พอเราจะนำไป ฉีดพ่นใช่ไหมคะ เราต้องใช้ผ้าขาวบางมากรองก่อน นี่กรอง เราก็หากลวยมา หากลวยหาอะไรก็ได้มากรอง กรองก่อนที่เราจะไปนำ ลงกระบอกฉีดนะ ก็กรองออกเอา กากออกซะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอุดตันหัว หัวฉีดเนาะ แต่ถ้าเรามีแบบเป็น เป็นท่อ เอ่อ ไม่ใช่เป็นท่อ เป็น เขาเรียกว่าเป็นถัง เป็นถังฉีดเนาะ เป็นถังฉีดเหมือน เอ่อ ที่ช่องบ้านไร่วังพยอมที่ เพราะว่าพี่หน่อยเขาจะมี พี่หน่อยจะมีพื้นที่เยอะ เขาก็จะใช้เป็นถังฉีดเลยเนาะ ก็ เขาก็จะมีตัวกรองอยู่ข้างในแล้ว อันนี้เรากรองเรียบร้อย เนี่ย เราก็ไปใส่กระบอกฉีดไปฉีดเพลี้ยได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ สูตรเพลี้ยไล่เพลี้ยแมลงสูตรนี้ นะ พี่สิริเองก็ ประทับใจอย่างมากนะ ประทับใจอย่างมาก เพลี้ยไม่เดินเลยเพื่อนๆนะ เพลี้ยไม่ เพลี้ยไม่มากวนเลย ดีมาก นะ ยาเส้นนะ น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ใบน้อยหน่าพวกนี้นะ แต่ว่าเราอ่ะปลูกแบบอินทรีย์เนาะเพื่อนๆเนาะ ปลูกแบบปลอดสารเนี่ย คือเราจะต้อง สำหรับเพลี้ยแมลงเนี่ยเราต้องดูดูแลบ่อยนะเพื่อนนะต้องดูแลบ่อยเพราะว่า สองสาม วันก็ต้องไปฉีดครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้ไข่เพลี้ยตัวแมลงตัวอ่อนของเขาเนี่ย จะเกิดการขยายตัวได้อีกนะเราก็ต้องดูแลบ่อยนิดนึงป่ะเดี๋ยวพี่สิจะพาไปอัปเดตดู เรามาดูที่ต้นพริก นี่ต้นพริก ตอนนี้มี ลม มีลมโบกลมพัดเนี่ยก็จะมี อยู่บ้างเนาะแต่ว่า ก็ เนี่ยอันนี้คือมาใหม่ เริ่มใหม่ ก็ฉีดลงไปเลยนะเพื่อนนะ แต่ว่าก็ต้นอื่นก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะ วันน้อยแต่ว่าวันนี้ก็ยังมีน้อง มีน้องมดเนาะน้องมดน้องมดเดิน น้องมดก็ยังมาเดิน เดินอยู่นะ พี่สิก็จะฉีดเพราะว่า มันต้องมามันก็ต้องมาฉีดในช่วง ในช่วงเวลาที่เพลี้ยเนี่ยเขามาอยู่ใต้ใบแบบนี้นะเพื่อนเพราะว่าเราจะเห็นชัด ถ้าเป็นช่วงเย็นๆหน่อยเราก็ไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ย ฉีดลงไป อันนี้ ช่วงช่วงอาทิตย์นี้ไม่ได้พาเพื่อนมาทำอะไรเลยนะพามาฉีดแต่เพลี้ยนะเพื่อนเนาะเพราะว่ามันเยอะ ถ้ายิ่งหน้าฝนเนี่ยยิ่งยิ่งเยอะนะเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนจะเห็นไหมนะ เห็นไหมฮะเห็นตัวเพลี้ยไหมเนี่ย เนี่ย นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เราเด็ด ออกมาเลยนะ นี่ นะถ้าเรา คือ ถ้าเรามีพื้นที่ที่เยอะอะนะมีพื้นที่เยอะๆเราก็มานั่งเด็ดเงี้ยมันก็คงไม่ได้นะ ก็ต้องเป็นแบบว่าใช้ กระบอกฉีดเหมือนที่บ้านไร่วังพยอมอะนะ ฉีด ฉีดเลยเพราะว่าไม่งั้นเอาไม่อยู่ นะ เพราะเพลี้ยพวกนี้ก็เขาเขาขยายตัวเร็วนะเพื่อนนะ ขยายตัวเร็วมากนะถ้าเราไม่ป้องกันนี่เราอาจจะไม่ได้กินเลยนะพืชผักเรา เนี่ย อันนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้วเพื่อนๆ การดีขึ้นแล้วเพราะว่า เพลี้ย ได้ เดินทางจากไปเยอะละ นี่ อันนี้ก็เป็นอีก อันนี้เป็นอีกอีกต้นหนึ่งนะเพื่อนแต่ว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดู อันนี้ฉีดไปก่อน นี่เพื่อนจะเห็นไหม อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกเพลี้ยอะไรนะ เห็นไหมคะ เป็นดำๆเนาะ แล้วก็ เป็นจุดดำๆ เป็นเม็ดดำๆ เนี่ย เพื่อนๆก็ เห็นไหมคะ เป็นจุดดำๆ อันนี้อันตราย จะให้เพื่อนๆดู จะมีมดเนาะ มีมดดำ เดิน เดินอยู่ที่บริเวณโคนต้น อันนี้เป็นต้นพริกนะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ จะมีมดเดินอยู่ นี้ พี่สิริเองก็ จะฉีดลงไป นะ เนี่ย ฉีดลงไปเลย ฉีดให้เป็นกลิ่นฉุนๆทั่วๆไปหมดอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เขามดเนี่ยเขาเดินอยู่ตรงไหนเราก็ฉีดไปเลย เสร็จแล้ว เราก็จะใช้นี่เลย เนี่ย ยาเส้นใบเนียมหูเสือเนี่ยโรยไปให้ทั่ว นะ โรยไปให้ทั่วเลยเพื่อนๆตามโคนต้นเนี่ย เพราะว่าเขาได้กลิ่น กลิ่นฉุนของเนียมหูเสือเนี่ยเขาจะไม่มานะ เพราะไม่งั้น เราก็ จะไม่ได้กินนะ ผักพืชเรา เนี่ยก็กำลังฟื้นตัวกำลังจะงามเนาะเพื่อน ก็มาเจอเพลี้ยอีกละ เจออีกชนิดหนึ่ง ก็ไม่ได้เป็นชนิดเดิมอีกละ เป็นชนิดใหม่ มีเยอะมากนะ อันนี้คืออาการที่เขาฟื้นจากที่เป็นเพลี้ยไฟเนาะ เนี่ยใบก็พอ หายจากที่เพลี้ยไฟใบหงิกนะคะ เนี่ยหายแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน ก็กำลังจะตั้งช่อ ติดดอกนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ อุ๊ย ขออภัยเพื่อน ลม ลม กำลัง กำลังติดดอกเห็นไหมคะ เนี่ย กำลังติดดอก แต่ก็มาเจอเป็นเพลี้ยที่มากับฝนเนาะ มากับฝนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนพี่สิริเองก็พาเพื่อนมาแชร์เนาะ จาก เอ่อ วิธีการป้องกันเพลี้ย ภัยจากศัตรูพืชจากธรรมชาติเนี่ยนะ เราก็ใช้ธรรมชาติมากำจัดและดูแลนะ โดยที่ เอ่อ ก็มีสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวในรั้วสวนของเราก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นสาร ป้องกันกำจัดแมลง เพลี้ยในพืชสวนของเราได้นะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็พี่สิริเองก็ พาสิ่งสาระเล็กน้อยมาแชร์กับเพื่อนท่านเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนะ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและสาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่สิริจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะคะ ด้วยวิธีการเอ่อ ปราบศัตรูพืชด้วยเอ่อสิ่งที่มีอยู่กับธรรมชาตินะคะ เราก็ใช้ธรรมชาติบำบัดเกื้อกูลกัน มันก็ช่วยช่วยได้เห็นไหมคะ ตอนนี้พริกต้นนี้ก็หายจากเป็นเพลี้ยไฟลายแดงแล้วนะคะ ใบก็ไม่หยิกไม่เหลืองแล้วเห็นไหมคะเพื่อนเนี่ย นี่ นะ หายแล้วนะกำลังติดดอกออกลูกด้วยนะจ๊ะ ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะเพื่อน